ประการเคเบิลทีวีในเครือข่าย เอ็ม เอส เอส Network ร่วมกับช่องอารมณ์ดีทีวีออนไลน์เลือดจระเข้แคปซูลตราวิน ถังเช่าโกเบอร์พลัสมะนาวสายพันธุ์วโรชา เสนอรายการ จอมปราชญ์จอมโปรเจกต์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจอมปราชญ์จอมโปรเจกต์นะครับวันนี้นะครับเราจะมีเรื่องการทำมาหากินหลายคนบอกคบกับผมก็บอกว่าไม่รู้จะทำมาหากินอะไรนะเรียนก็น้อยนะครับแล้วก็ไม่รู้จะไปทำเริ่มต้นตรงไหนเข้าไปสมัครงานก็ไม่ค่อยมีใครรับเอ้ยมีต้องตัวคนเดียวแล้วจะไปหาเงินจากไหนเข้าบ้านงั้นเดี๋ยวต้องคุยกับอาจารย์วโรชาจันทโชติครับ
ครับสวัสดีครับ
ซึ่งอาจารย์เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับแล้วก็มีแนวคิดอะไรดีๆเยอะให้เป็นข้อคิดสำหรับพวกเรา
ฮะ
อาจารย์ครับมีคนเขาถามผมว่าเออมันหาเงินไม่ได้เลยนะอยากจะได้เงินอยากจะอะไรเข้าบ้านมั่งจะไปสมัครงานก็ไม่มีใครเขารับแล้วเราก็ทำอะไรไม่ค่อยเป็นมันจะทำยังไงดีอาจารย์
โหง่ายนิดเดียวเลยถ้าถ้าฟังจากรายการนี้นะครับหรือลุงเกษตรนะฮะ
ครับ ครับ
ผมเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ห้าอาชีพนะฮะของ
ห้าอาชีพเลยเหรออาจารย์
ห้าห้าอาชีพโดยประมาณนะฮะ
ทุกคนทำได้หมด
ทำได้หมดนะโดยที่ว่า
อายุจำกัดไหมจำกัดอายุ
มันเขาเรียกไม่ต้องไม่ต้องใช้การศึกษามากมาย
อืม
นะ อ่าหนึ่งเรื่องเลยนะ
อะไรอาชีพอะไร
คุณคุณเข้าตลาด
ครับเข้าไปในตลาดแล้วไงฮะ
ในตลาดนะ เขาค้าขายกัน
ครับ
ในตลาดอะแทบทุกวันนะฮะ
ครับ
คุณมีรถเข็นคันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คุณได้เงินมาหมื่นตอนนี้มัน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 หมดไปแล้วอะไรไปแล้ว
หมดไปแล้ว
นะคุณหารถเข็นคันหนึ่ง
ครับ
แล้วคุณก็รับจ้างเพราะในตลาดเวลามีตลาดนั้นมันจะเข้ายาก
ใช่ใช่ใช่เห็นเลย
คุณ คุณรับจ้างเข็นของเข็นกลับเข็นเข้า
อ๋อ ครับ
คุณได้แล้วสองร้อยบาทภายในเวลาสี่ชั่วโมง
อืม เออเข็นแล้วไม่ได้ไกลอะไรนะตลาด
อันนี้ผมตีให้อย่างต่ำ
เออ
อ่ะหนึ่งเรื่องนะ
ครับอ่าอ่าแล้วเข็น
รถเข็น อ๋อเมื่อกี้ผมพูดจากเทปนู้นลิขิตเอกมงคลเนี่ยมันขนมะพร้าวอยู่
อ๋อเมื่อก่อนเหรออ๋อ
ใช่ ลิขิตเอกมงคลน่ะ
อดีตอดีต
มันเข็นมะพร้าวฮะใช่ฮะยังไม่ได้ไม่
อืม
ก่อนไม่เป็นดารามันยังมีเข่งแล้วมีรถ รถเจ๊กเขาเรียกรถเจ๊กสองล้อ
ครับ ครับ
แล้วก็มะพร้าวใส่แล้วก็ขนลงเรือ
อืม อืม
เพื่อเอาไปกรุงเทพเนี่ยเนี่ยหนึ่งเรื่องแล้วไอ้รับจ้างขนส่ง
อ๋อ ครับ รับจ้างขนส่ง
นะฮะ แล้วเมื่อก่อนเนี้ยป้าเจือผมอะ อะ รับจ้างเขาเรียกรับเชือกเรือ เพราะเมื่อก่อนเนี่ย
เชือกเรือ
รับจ้างเชือกเรือเนี่ยคนคนไม่รู้หรอกอ่ามันจะมีเรือหางยาววิ่งจากอ่าวิเศษชัยชาญ
อืม ครับ
ไปตลาดเสนา
ครับ
เพราะเมื่อก่อนมันไม่มีถนน
ครับ
นั่นฮะพอเรือมาเฟี้ยงเชือกป้าผมจะรับเชือกแล้วก็ผูก
อ๋อ
นะ
ครับ
ห้าบาทวันหนึ่งเขาได้แล้วเมื่อก่อนสามสิบบาทสี่สิบบาทเขาโอเค
ๆเออ อืม มันเยอะนะ เอ
เยอะ
อ
เนี่ยแค่
กินกันข้าวได้อืม
พอเรือวิ่งมาปื๊ดป้าแกใส่งอบเลย
ครับ
แล้วก็ใส่เสื้อไปลงไป
อื
เขาก็จะเฟียก
ม
เชือกขึ้น
ครับ
เนี่ย
มัน ตอนนี้แล้ว
ง่าย
ตอนนี้รับจ้างโบกรถแทนแล้วกัน <chuckles> เพราะมันไม่มีเรือแล้ว
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นประมาณนั้น
มันไม่มีเรือ
เนี่ยอาชีพที่สอง
อา
ผมบอกเลย คุณซื้อหินก้อนหนึ่งอยู่ประมาณร้อยกว่าบาท
อื
นะแล้วก็
ม ๆ
โต๊ะนั่งก็ตอกเอาเอง
ครับ
รับจ้างรับมีด
อ๋อ ลับมีดอะเหรอ
รับมีด
ต้อง รต้องรับจ้างเลยเหรอ
ในแม่ค้า
ต้องรับจ้างกันเหรอ?
โอ้โหเล่มยี่สิบบาทครับ
อ๋อครับ
ยี่สิบบาทสิบบาทแล้วแต่ขนาดของมีด
ตอนที่อ่างทองมีไหมครับวิเศษชัยชาญมีอาชีพนี้ไหม?
ไม่ ไม่ยังไม่มีแต่ผมแนะแนวให้อะไรให้
เออ โอ้โฮ เออ
เนี่ยแล้วก็ ที่สามตามมา อ่า หั่นพริกหั่นใบกะเพรา
อื้อฮือ
หั่น มะเขือแตงกวา
โอ้โฮ ทุกเจ้าหั่นหมด หั่นทีละอัน
หั่นแล้วก็ใส่ถุงไว้ให้เขา
อ๋อ ร เรารับจ้างหั่น
รับจ้างหั่นอย่างเดียว
อ๋อ
อ่ะ
อ้าว แล้วยังไงล่ะ ให้เขาเอาพริกมา แล้วเรารับจ้างหั่น แล้วก็ใส่ถุงวางไว้
ใช่ เรามีเสื่อใบหนึ่งเสื่ออันหนึ่งนะแล้วเราก็มีเขียง
อ๋อ อาจารย์ แล้วมัน
มีมีด
มันจะ มันจะไม่ประหยัดขนาดว่าต้องมาจ้างคนกระทั่งหั่นพริกเลยเหรอ ก็เราแค่หั่นแป๊บเดียวเอง
เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนั้นถ้ายิ่งโรงเรียนเปิดเทอมอ่ะมันจะมีอาหารโรงเรียน
อืม อืม อ๋อ
เขาก็จะมายกถุงไป
เฮ้ย มีงั้นด้วยเหรอเฮ้ย
แล้วเขาก็
คิดได้ไง
เหลืออย่างเดียวไปล้าง
ครับ
แล้วก็ลงกระทะ
โอ้โฮ
เนี่ยเมื่อกี้ผมบอกให้สามอาชีพแล้ว
สาม อาชีพแล้วเออ
เนี่ยอาชีพที่สี่เนี่ย มีรถเข็นคันหนึ่ง นะหรือมอเตอร์ไซค์ลากมีอยู่บ้าง
อืมครับ ครับ
ไปฝาดเลยตอนนี้ใบกัมปูมีคุณค่ามาก
กวาดใบก้ามปู
ฝาดใบกัม
เอามาขาย
เอามาขายแล้วอย่าง
ให้ ทำอะไร
หนึ่งใบกัมปูเอามาขายสอง
ครับ
สมมติคุณขายหน้าบ้าน
ครับ
เดี๋ยวเขารู้แล้วเขามาซื้อคุณ
อืม
คุณไปรับขี้งัวเขามาเลยยี่สิบบาทแล้วขายสามสิบบาท
อืม อื้อฮือ
เนี่ยไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
โอ้โฮมีทั้งใบก้ามปูขาย
เนี่ย
มีทั้งขี้วัวขาย มาได้ ได้ สอง อย่างเลยกลับบ้าน
ใช่ใช่
เออ เนาะ
เนี่ย
แล้วมีคนซื้อแน่นะ
ซื้อ
ครับอาจารย์อืม
ตอนนี้ยิ่ง มันก็ต้องรู้จักการทำกระแสด้วยโซเชียลหรืออะไรเฮ้ยถ้าซื้อของตรงนี้ถูกกว่าไอ้
เออ
แต่จริงๆอ่ะไอ้ใบกัมปูอ่ะไอ้ท้องตลาดอ่ะห้าสิบบาท
อืม
นะไอ้ตามร้านขายต้นไม้ขายเลย เราไปฝาดเองอ่ะเราใช้แรงเราอ่ะขายแค่ถุงละสามสิบบาทระหว่างสามสิบบาทกับห้าสิบบาทเขาจะซื้อใครก็เรื่องของเขาแล้ว
อื ม ไม่หวงเหรอ เรามาได้ตั้ง สามสิบ เจ้าของต้นเขาไม่ได้เลย เขามาเอาเรายี่สิบ
ไม่ใช่อันนี้ไปขอเขา
อ๋อ ไปขอเขาก่อน
ขอเขาแล้วก็มีไว้ฝาดอันครับ
ครับ อาจารย์ครับ นี่ นี่ก็กี่อาชีพแล้วเนี่ยที่บอกไปเนี่ย
สี่แล้ว
สี่แล้ว อาชีพที่ห้า
สี่ อาชีพที่ห้า ไปเลยตอนนี้ผมบอกได้เลย
ล้วงกระเป๋า
ไม่ใช่ ไปหาวิธีซ่อมจักรยานเอาหรือไปเรียนรู้เอาเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถเครื่อง
เออ เออ ๆ ๆ อืม ๆ ๆ
เสียตังค์รถยนต์ก็เสียตังค์เขาปั่นจักรยานกันเต็มหมดแล้วตอนนี้
อืม อืม เออ
เศรษฐกิจมันพาไปอ่ะ
ทุกคนจะต้องใช้เกี่ยวกับจักรยาน
ใช่ นะ และถ้าจักรยานมันไม่มีค่าใช้จ่ายอ่าคุณก็เตรียมอ่ะโซ่นะปะยางไอ้นู่นดังก็แก๊กก็แก๊กซ่อมเบรกซ่อมอะไร
อ๋อ อืม อืม อื้อฮืออาจารย์
ก็ถามว่าคุณไปเรียนรู้หน่อยเดียว
อาจารย์ผมก็อื้อฮือ
ต้นทุน
เจ็บมือนะ ไป ไปซ่อมจักรยาน ผมไปลับมีดเบากว่า <chuckles> แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่
แล้วแต่ถนัดนะครับ
มันก็ขึ้นอยู่
อืม
กับว่าวิถีนั้นๆอะไรนั้นๆแล้วก็
อืมครับ
เนี่ยฟังจากผมพูดอ่ะอ่ะแล้วก็ไปทำนะเพราะว่าตอนนี้อ่ะมันไม่มีประโยชน์แล้วกับส่วนราชการที่จะมา
อืม ครับ อืม อย่าไปหวัง อย่าไปหวัง
ที่จะมาชี้นำแนะนำ
ใช่ๆ
สร้างผมบอกแล้วมันต้องสร้างอาชีพสร้างรายได้ส่งเสริม
อืม
นะแล้วก็ข้อสุดท้ายต้องมีการแปรรูป
อ๋อ แปรรูป
ถ้าขายไม่ได้ก็แปรรูปครับหรือไม่งั้นสมมติว่าผมจับปลามาตกเบ็ดมาปลาช่อน
อืม ครับ
เอามันต้องกินสดๆ
ใช่
ถ้ากินสดไม่ได้ก็ทำปลาเค็ม
อื
พอทำปลาเค็มก็ทำปลาร้า
ม ก็ไปฝึกเรียนมาหมด มีสูตร มีอะไรเรียบร้อยนะครับ
ไปปรึกษาคนแก่แถวบ้านได้เขาเขามี
อืม ก็สอนให้นะครับ
เขามีความรู้
ก็มีความรู้นะครับก่อนที่คนแก่พวกนั้นจะหมดไป
นะ ฮะ
แล้วก็ขอให้ เอ่อ ไปศึกษาความรู้เก็บเอาไว้นะครับ
ใช่
แล้ววันหนึ่งท่านอาจจะได้ใช้ก็ได้ เงินน่ะมันลอยอยู่ในอากาศ เขาบอกถ้าเรารู้จักหยิบ คว้าหยิบ เราก็จะได้ ได้เงินมามาก แล้วก็อยู่ได้
ไม่ไม่ต้องกระโดดกบไม่ต้องกระโดดตบนะฮะบางทีเนี่ยผม
เออ ๆ
ผมฉายดูบ่อยอ่ะ
อืม
เนี่ยสมัยผมมีเขาเรียกโหระพาแก่ๆ
อืม
ผมรดน้ำเดี๋ยวดอกมันร่วงแล้วเม็ดมันขึ้นผมก็ขุดมาใส่ถุงขาย
เออ แล้วมีคนซื้อ
เนี่ย มี
มีท่านผู้ชมถ้าไม่มีนะ
มี นะ
มันอยู่ได้ไม่เกิน ส เดือนหนึ่งหรอก <chuckles> ที่เราไปเห็นว่าไม่มีคนเนี่ย อยู่เกิน สองสาม เดือนเนี่ย
เอาอย่างเงี้ยฮะ
มีคนซื้อเขา
ลุงเกษตรถ้าเขาไม่มาซื้อ
เออ อืม
เราก็ย้ายจากในถุงมาปลูก
อ๋อ ขายเป็นต้น ก กล้า
ไม่ฮะก็คราวนี้ก็มาแปรรูป
ขายเป็นต้น อืม
คือเข้าใจอยู่เวลามันไม่ซื้อต้นมันจะแก่
ครับ
แล้วต้นมาแก่เราก็มาลงดินปลูกพอลงดินปลูกคราวนี้เราก็เอามันมาปรุงอาหาร
อืม เออก็
ก็เท่านั้นเนี่ย
ประหยัดลงไปได้ตั้งเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ
ไป แล้ว แล้วมันก็จะได้รู้เมนูว่า
อืม อืม
โหระพาเนี่ยเฮ้ยแกงรันจวนเฮ้ย
อืม
ยำปลากระป๋องไหม
ครับ อืมอืมครับ
ต้มยำก็ใช้ได้อะไรก็ใช้ได้เนี่ย
อืม ลงทุนน้อยเท่าที่จำเป็น ไม่จำเป็นว่า
ใช่
โอ้โฮ ต้องไปซื้อผักซื้อหญ้า เดี๋ยวนี้ซื้อเครื่องปรุง เครื่องแกะ แกงเนี่ย โอ้โฮ แพงนะอาจารย์
เนี่ยถ้าถ้าพูดแล้วก็ยาวมันจะมีเวลาต่อแบบมันเหมือนว่าถ้าเรามีอะไรก็แล้วแต่เราจะปรุงแต่งด้วยเฮ้ยสมมติแตงกวามีข้าวผัดไหม
อืม
คะน้ามีผสมข้าวผัดไข่เป็ดมีก็ใส่ข้าวผัดเนี่ยซื้อหมูนิดหน่อยต้องคือถ้าเกิดเรามี
อืมอืม อืม อืม ๆ มันต้องคิดมันต้องคิด
เขาเรียกวัตถุดิบ
ครับ
เราจะนึกไปเองว่าเอ้ยจะมาใช้อะไรเอ้ยวันนี้มะเขือออก
อืม อืม
แตงกวาออก
อืม
ปลาร้าสับดีกว่าเว้ย
เออคือ
นะ
คือพยายามประยุกต์และคิดให้มันได้กับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
นะ
เราจะได้ประหยัดเงินได้นะครับ
ใช่ฮะ
แหมเรื่องนี้นะครับมันคุยกันต่อได้ครับท่านผู้ชม ในตอนต่อไปโอกาสต่อไปเราต้องคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ การนำสิ่งที่เรามีอยู่มาทำเป็นเงินเป็นทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะฝากไว้นิดนึงเดี๋ยวผมจะเปิดเผยเพราะว่าผมก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยว เที่ยวหน้า
อืม
การปลูกมะนาวให้ดกให้ดียังไง
อ่าต้องติดตาม
<laughs> จากสวนวโรชา
ต้องติดตาม
เดี๋ยวติดตาม
หลายท่านเนี่ยนะครับ ก็ปลูกมะนาวกันเป็นว่าพืชพื้นบ้านพืชในสวน แต่ว่าเราจะทำยังไงที่จะให้มันอยู่ได้ ไม่ใช่ง่าย ไม่ใช่ไปเสียบปั๊บ แล้วก็นานๆฝนรอฟ้าฝน <laughs> เทวดาเลี้ยง แล้วเราจะได้กินมะนาวนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไว้โอกาสหน้าคุยกับอาจารย์นะครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับขอบคุณนะ
หมดเวลา ลุงเกษตรลาก่อน อีกไม่นานจะย้อน มาพบกันเหมือนเดิม